ชีวิตหรูหราแอนสิเรียมในวัย 51 ปีค่ะ ต้องยอมรับเลยว่าเธอเป็นสาวสวยตลอดกาลจริงๆ สำหรับเจ้าตัวแล้วมีพื้นที่ตั้งอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะคะ พื้นที่กว้างกว่า 400 ไร่ มีการออกแบบและก็ลักษณะรีสอร์ทร่มรื่นค่ะ ต้นไม้ดอกไม้นานาชนิด ภายในเองก็ยังมีสนามเทนนิส สระว่ายน้ำ ห้องออกกำลังกาย รวมถึงห้องนวดแผนไทยอีกด้วยล่ะค่ะ เจ้าตัวมีสามีเป็นฝรั่งที่ดูแลกันดีมากอย่างคุณจัสติน ดาราสาวเองก็เปิดเผยนะคะว่าพื้นที่ในบ้านนั้นกว้างขวางจริงๆล่ะค่ะ วันนี้เราก็เลยเก็บภาพมาฝากกัน ทุกท่านลองมาติดตามรับชมกันว่าจะเป็นอย่างไร ภาพความน่าอยู่จะร่มรื่นขนาดไหนมาชมกันค่ะ